ตอนนั้นข้าพเจ้ายังเป็นเด็กวัยสิบต้นๆที่นั่งฟังปู่เล่าเรื่องนี้ครั้งแรกใต้ถุนบ้านไม้เก่าๆตอนฟ้าหลัว ฝนกำลังตกพรำๆคล้อมกับเสียงเรียดริงเรไรร้องคลอเสียงลมหวิว ทุกถ้อยคำของปู่ยังตรึงอยู่ในใจ เอ็งจำไว้ให้ดีนะ ไอ้เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่คนจะเล่นได้ ของที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่าแตะต้อง ของที่คนตั้งจิตไว้ทำบุญเอ็งอย่าไปแย่ง แล้วก็อย่าดูเบาความศรัทธาของใคร เรื่องมันเกิดที่หมู่บ้านข้างๆนี่แหละ ตอนที่ปู่อายุพอๆกับเอ็งนี่แหละ ปู่เล่าว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษา ผู้คนในหมู่บ้านต่างเตรียมตัวไปวัดทำบุญเนื่องในวันพระใหญ่ที่จะมีการหล่อพระประธานองค์ใหม่ที่วัดในหมู่บ้าน ทุกบ้านทุกเรือนต่างร่วมแรงร่วมใจกันนำสิ่งของมีค่าไปหล่อพระด้วยแรงศรัทธา ในหมู่บ้านนั้นมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งชื่อว่าลุงแนบ แกเป็นคนเงียบๆอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีลูกเมีย แต่เป็นคนขยันรักธรรมะและถือศีลอย่างเคร่งครัด ทุกวันพระแกจะไปวัดและมีจิตศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา ก่อนวันพระใหญ่หนึ่งวัน มีเด็กหนุ่มสองคนชื่อพรกับสน เป็นเพื่อนสนิทกันมานาน ทั้งคู่ตั้งใจจะไปขอมะม่วงจากลุงแนบเพื่อเอาไปทำข้าวเหนียวมะม่วงใส่บาตรวันรุ่งขึ้น ไอ้พรไอ้พร พรุ่งนี้วันพระใหญ่ไปวัดกันดีไหมวะ เสียงไอ้สนตะโกนเรียกหน้าบ้าน ไอ้ขึ้นมาบนบ้านก่อนสิวะไอ้สนพรตะโกนตอบ แล้วทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องจะไปบ้านลุงแนบเพื่อขอมะม่วง หลังจากคุยกันเสร็จสองเพื่อนซี้ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปบ้านลุงแนบทันที บรรยากาศบ้านลุงแนบเงียบสงบจนผิดสังเกต แต่เสียงแหบๆของแกก็ตอบกลับมาว่า อยู่อยู่เว้ย ลุงแนบให้ทั้งสองขึ้นมาบนบ้านพูดคุยกันไม่นานพรกับสนก็เริ่มเก็บมะม่วงตามคำอนุญาตของลุงแนบ แต่ก่อนกลับ ลุงแนบได้เรียกพวกเขากลับมาที่หัวบันไดบ้านแล้วบอกว่า ไอ้พรไอ้สน ข้าวางแหวนทองไว้ตรงหัวบันได พรุ่งนี้ช่วยเอาไปใส่เบ้าหล่อพระประธานที่วัดให้ข้าด้วย พรรับปากด้วยความเต็มใจ แต่พอเดินไปหยิบแหวนเขากลับตะลึง ไอ้สนแกดูสิวะ แหวนทองโบราณวงนี้ มันสวยชะมัดเลย ตั้งใจจะเอาไปหล่อพระนะมึงอย่าคิดไม่ซื่อเชียวนะเว้ยไอ้พร วันรุ่งขึ้นพรกับสนไปร่วมพิธีหล่อพระตามปกติ แต่ในขณะที่พิธีเริ่มขึ้นพรกลับลังเล เขาหันไปมองสนและพูดเบาๆว่า กูเสียดายแหวนวงนั้นว่ะไอ้สน ของคนอื่นมึงอย่าเอามันบาป แค่แหวนวงเดียวเองมันจะไปรู้ได้ไงว่าเราไม่ได้ใส่ลงเบ้า สนพยายามห้าม แต่พรกลับแอบเก็บแหวนใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วแซงทำเป็นใส่ลงเบ้าตอนหล่อพระ ความลับเล็กๆที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล หลังจากวันนั้น ข่าวลือก็แพร่สะพัดว่า องค์พระที่หล่อออกมา ไม่มีเศียร ช่างปรัง ช่างหล่อพระประจำวัด บอกกับหลวงพ่อว่า กระผมหล่อพระมาเป็นร้อยเป็นพัน ไม่เคยเจอแบบนี้เลยครับ พระไม่มีเศียรเลย พอหล่อซ้ำก็ยังไม่มีเศียรอีก ครั้งที่สามครั้งที่สี่ยังคงล้มเหลว หลวงพ่อเริ่มกังวล ท่านเริ่มคิดว่าอาจมีบางอย่างผิดปกติ อาจมีของไม่บริสุทธิ์ หรืออาจมีผู้เจตนาไม่บริสุทธิ์ในพิธีนี้ แล้วอยู่ๆในคืนวันหนึ่ง เสียงโวยวายก็ดังลั่นมาจากหน้าวัด ไอ้พรวิ่งหน้าตาตื่น กรีดร้องโหยหวน ช่วยด้วย ผีหลอก ผีลุงแนบหลอกกู ไอ้สนรีบวิ่งตามมา หน้าเขาซีดเพือด ลุงปลั่งครับ ไอ้พรมันบอกว่าผีลุงแนบมันหลอกแต่มันจะเป็นไปได้ยังไง อาทิตย์ก่อนเรายังไปหาลุงอยู่เลยนี่ครับ ลุงปรังที่กำลังนั่งสนทนากับหลวงพ่ออยู่หน้ากุฏิถึงกับลุกพรวดเพราะเสียงเอะอะโวยวายของสองหนุ่ม อะไรกันวะไอ้พรไอ้สน เองมาล้องโวกเวกอะไรหน้าวัดขนาดนี้ ไอ้สนหน้าซีดตัวสั่นพูดตะกุกตะกัก ไอ้พรมันเสียสติไปแล้วครับลุงปลัง มันบอกว่าผีลุงแนบตามหลอกมันไม่หยุดเลยครับ ผีลุงแนบงั้นหรือ แต่มันยังไม่ตายนี่ใช่หรือ ใช่ครับ อาทิตย์ก่อนยังอยู่ดี มีเสียงคุยกันด้วย ผมกับพรยังไปขอมะม่วงจากแกอยู่เลยครับ ลุงปรังไม่รอช้า รีบชวนไอ้สนและชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าไปบ้านลุงแนบ โดยมีไอ้พรที่ยังพูดจาเพ้อเจ้อพึมพำเดินตามอย่างอ่อนแรง เมื่อมาถึงหน้าบ้านลุงแนบ สิ่งที่พบคือความเงียบงัน แม้จะเป็นตอนเช้าตรู่แต่บ้านก็ปิดสนิท ราวกับไม่มีคนอยู่มานานแล้ว เฮ้ย ไอ้แนบ เอ็งอยู่ไหมวะ ลุงปลั่งตะโกนเรียก พลางให้ไอ้สนขึ้นไปดูบนบ้าน ไอ้สนผลักประตูไม้ที่เปิดแง้มอยู่ ก่อนจะค่อยๆก้าวขึ้นบันได เสียงกระดานไม้ลั่นเอียดอ้านไปตลอดทาง ทันทีที่เขาเดินถึงชานบ้าน เขาชะงัก สายตาจับจ้องไปยังร่างหนึ่งที่นอนแผ่บนพื้น ไม่ไหวติ่ง ลุงแนบ เขาร้องก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ แล้วหยุด น้ำเสียงแหบแห้งเริ่มหลุดออกจากปาก จช่วยด้วย ลุงแนบ ตายแล้ว ทันใดนั้น ชาวบ้านทั้งหมดก็วิ่งกรูกันขึ้นบ้านมา สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงหน้าคือ โครงกระดูกแห้งกรังนอนอยู่กลางบ้าน ในทางหงายหน้า แขนขากลาง ราวกับตายไปนานหลายเดือน หรืออาจเป็นปี ไม่ใครกล้าเอ่ยอะไร เสียงแมลงกลางวันเงียบสนิท แกรู้ไหมอะไรประหลาดที่สุด ลุงแนบกำแหวนทองอยู่ในมือแน่นเลย ไอ้สนตัวสั่น แล้วค่อยๆเอ่ยขึ้นว่า ลุงปลั่งครับ ผมมีอะไรจะสารภาพ ทุกคนเงียบสนิทหันมามองสนเป็นตาเดียว อาทิตย์ก่อน ผมกับพรไปขอมะม่วงที่บ้านลุงแนบ แล้วแกก็ฝากแหวนทองกับไอ้พรให้เอาไปใส่เบ้าหล่อพระด้วย แต่ไอ้พร มันไม่ได้ใส่ไปครับ มันเสียดาย มันเก็บแหวนไว้เอง ทุกคนอึ้งไปชั่วขณะ บรรยากาศหนักอึ้งราวกับมีเมฆดำลอยต่ำเหนือหลังคาบ้าน ลุงปรั่งถอนหายใจก่อนพูดขึ้นอย่างเกรงขรึม ของแบบนี้มันไม่ใช่ของเล่นเว้ย ของที่คนตั้งใจจะทำบุญ ใส่จิตใส่ศรัทธาไปเต็มหัวใจ แล้วคนมาแย่งมาหลอกลวง จะไม่ให้กรรมตามสนองได้ยังไง คืนนั้นชาวบ้านช่วยกันจัดงานศพให้ลุงแนบอย่างสมเกียรติ ลุงปรั่งนำแหวนทองในมือของลุงแนบไปใส่ในเบ้าหล่อพระอีกครั้ง ในพิธีหล่อรอบใหม่ เมื่อแกะแม่พิมพ์ออกมา องค์พระงามสมบูรณ์ราวกับปาฏิหาริย์ไม่ใช่แค่มีเศียรแต่เป็นองค์พระที่งามจับตา แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา หลวงพ่อครับ พระงามที่สุดเท่าที่กระผมหล่อมาเลยครับ ลุงปรั่งร้องเสียงสั่น หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆ นี่แหละโยม แรงศรัทธามันชนะทุกสิ่ง ถึงแม้โยมแนบจะจากไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของเขา ยังส่งต่อบุญด้วยความตั้งใจไม่เสื่อมคลาย เช้าวันถัดมา เสียงร้องของชาวบ้านหน้าวัดทำให้ลุงปลั่งต้องออกไปดูอีกครั้ง ลุงปลั่งครับ ไอ้พร มัน มันตายแล้วครับ ศพพรนอนชักกระตุกตาค้าง หงายหลังตายอยู่หน้าบ้านของลุงแนบ ตรงหัวบันไดที่เขาเคยหยิบแหวนทองวงนั้น มันบอกว่าลุงแนบมายืนอยู่ที่ปลายเตียงทุกคืน มองหน้าเฉยๆแล้วบอกว่า คืนแหวนข้ามา หลังจากนั้น ข่าวลือเรื่องแหวนลุงแนบแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนเล่าขานถึงแรงศรัทธาอันแรงกล้า และโทษของความโลภโมที่ฉุดคนสู่หายนะ แม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่องค์พระที่หล่อจากแหวนลุงแนบ ก็ยังคงประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถกลางวัด ชาวบ้านพากันกราบไหว้ด้วยความเคารพ ทุกปีในวันพระใหญ่ จะมีพิธีสวดมนต์อุทิศบุญให้ดวงวิญญาณของลุงแนบ และจะไม่มีใครลืมคำสอนสุดท้ายของลุงปลั่ง อย่าโลภโมโทสัน มันเดือดร้อน จะนั่งนอนร้อนรน ทนไม่ไหว ของคนอื่นอย่าเอาของเขาไป เพราะในใจไฟเผาเป็นเถ้าเกรียม แรงศรัทธาไม่ควรถูกดูหมิ่น แรงกรรมไม่เคยปล่อยใครพ้น